ห้าวเก้งกลับมาอีกแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวโยจะลงไปรับแขกรับเชิญของเรานะครับ ตามโยมากันดีกว่าครับ Hello ชอบแม็กซ์มาก แม็กซ์น่ารักมาก
โอ้ขอบคุณมาก thank you
Hello รัศมีแขนะครับ
โอ
วู้
้
เป็นไงมาจากไหนเนี่ย
ไปซ้อมมวยมา
โอ้
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
ไปขึ้นข้างบนกันดีกว่า
ตายแล้วจะโดนรายการถามอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้แล้วความลับฉันเยอะ
มีความลับอะไรบ้าง
ไม่มีไม่เคยทำอะไรผิด
<laughs> อุ้ยทำรายการทีวีบ่อยเหมือนกันนะเรา
นี่คือชอบไหมเข้ามาคอนโดเนี่ย
ก็ดีก็ได้มาเห็นโลกของนางก็จากที่แบบว่ากินเหล้าปาร์ตี้อะไรเงี้ยไม่มีอะไรมั้งเล่นเปียโนได้เรียกคุณละพอบ้านสวยอีกท่านค่ะ
แบบ
ท่านค่ะพี่ค่ะ
ท่านคิดแล้วเหรอ
แล้วตกลงว่ามาที่นี่ได้เปิดหรือยัง
ไอ้เหี้ยเนี่ยเขาเรื่องนี้ตลอด
อุบาททุเรศให้เกียรติฉันด้วยฉันไม่ชอบเรื่องอะไรแบบนี้
เรื่องมึงอะเยอะสุดเลยนะโย
ถ้ามานี่มุมไหนก่อนดีกว่า
ถ้าเป็นของกูนะรปภได้เห็นแน่
เฮ้ยลานจอดรถเหรอ
โชว์รปภก่อน
มึงเคยไหมที่ไม่ใช่ในห้องนอนตัวเองอะ
เวลามึงตอบมึงต้องชนะคนอื่นเขาในวัด
นรกแดกกบาล
ตกเจดีย์เลย
วัดเคยไหมไม่เคย
ใครจะไปทำอีบ้า ถามว่าพระเคยไหมอะเคยเอ้ย
โบส นี่แต่ถามว่าอยู่ไทยมากี่ปีแล้ว
29 30 31 32 33 34 7 ปี
ฮะ แต่ว่าก่อนนี้ไม่เคยอยู่เลยเหรอ
ฉันอยู่สวีเดนฉันไปอยู่นู่นแต่9 ขวบ
อ่ะแล้วพูดไทยได้ไงพูดชัด
มึงกูอยู่นี่กูก็จบป .5 กูก็ใช้ภาษาไทยไหม
อ่ะแล้วอยู่นู่นพูดภาษาไทย
แต่บางที
อยู่นู่นก็ใช้บ้างเพราะว่าทำงานอยู่ร้านขายผัก
ที่กูเคยไปสองพวง
หรอ
ก็จะแบบได้ใช้ภาษาไทยอะไร
คำว่าสวีเดนผู้ชายคือแบบปัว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 คือแบบ
อ้าวก็เท่ากับมึงเนี่ยโย
แต่อะไรรู้ป่ะ
แต่ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่ผัวกู ซึ่งเสียใจมากไปคว้าอะไรมาก็ไม่รู้มึงได้แบบ ถามว่าเคยเจอไหมก็เคยเจอ
เล่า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 
เสีย
ฮะ
ไหนโย ทำเหมือนไม่เคย
ระบมช้ำไปหมดเลยใช่ระบมแล้วแบบ
เราตัวเล็กไปเลยอย่างนี้ใช่ไหมเรา
โหเฮียอะไรทำหน้ามันหาเพื่อน
เจ็บไปหมด ถ้าให้โหวตนะหลายคนแล้วนะผู้หญิงเขาก็จะโหวตว่าผู้ชายสวีเดนเนี่ยหล่อที่สุดในโลก
นี่มีเพื่อนสวีเดนแบบหล่อมากคนนึงคือแบบเป็นนายแบบแบบโอ้ย
ใช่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  ได้ยัง
ยังไม่ได้เป็นชายแท้
มาเถอะทางชายแท้เนี่ย
เนาะ
มึงกูฟาดมาเยอะละ
ยังไง
มึงเทิร์นชายแท้
ยังไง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 
วางยาทุบหัว
ยังไม่
มึงมาดิมึงไม่ให้มึงโดนอ่ะมึงเอาดิ
แทง
ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป
เล่นแอปไหมเล่นแอปไหม
เอ้ยแต่
เล่นทุกวันนี้ก็เล่นส่อง
ซื้อไหม
ไม่ซื้อแต่ส่วนมากคนมาขอซื้อนี่
แบบ
มา
ไปภูเก็ตบอกที่ไม่มีอยู่แล้วฝรั่งมา
ติดต่อเรามาอย่างเงี้ยเหรอ
กูยืนอยู่ในบาร์เนี่ยก็มีมาอยากได้ผู้ชายอยากได้
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยว offer เงินให้
ฮะ ชายนี่บอกไม่เอา
อ๋อ
เป็นคนดี
ไม่เอาเงิน
ไม่เอาเงินค่ะเอารถเอาบ้านเอาที่ดิน
ขอไปคอนโดก่อนเพื่อเดี๋ยวอะไรหายว่ากัน
ไม่มีใครจะไปทำแบบนั้นว่าเป็นคนห่วงตัวมึงคิดดูกูดูแลตัวเองจนถึงอายุ34ที่ผู้ชายมันมองเห็นกูแล้วบอกว้าวมึงคิดดูต้นทุน
เสน่หา ที่กูต้องจ่ายไป
ครีมกูเท่าไหร่อะไรกูเท่าไหร่ที่กูเอามาประโคมเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือต้นทุนคือคุณจะมาซี่ฉันง่ายๆไม่ได้
อ่า อ่า
นี่ยังไงยากหน่อยแล้วถึงได้
คุณต้องมัดใจ อันเนี้ย step กูเลยนะคือถ้าไม่แสดงตัวตนแบบผมอยากได้คุณจริงๆแบบผมอยากได้คุณจริงๆเออ
จริงเหรอ
เดี๋ยว
อย่างนั้นเลย
ต่อให้หล่อชิบหาย
ก่อนเดี๋ยวก่อน
รออะไรต้องแสดงสปิริตจนแบบไม่ไหวแล้ว
แบบอยากได้มากๆแบบมากๆมากๆนี่คือสิ่งที่ผัวเราทำกับ
แล้วกระชากแบบ
แปลว่าเราซาดิสเหมือนกันนะ
เรา
ผัวฉันไม่เคยทำนะ
อ้าว
อ้าวพูดถึงผัวหรือใครเนี่ยพูดถึงผัวสิกูมีผัวแล้ว
เดี๋ยวอัปเดตสถานะก่อนตอนนี้โควิดนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นยังมีผัวอยู่ใช่ไหม
ผัวอยู่นู่น นั่น มีอยู่
อ๋อยังมีอยู่
เอามีสีดอกผัวจะมี
แต่ ไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอเพราะนางเหมือนจะติดโควิดวันสองวันเนี่ยนางจะไปตรวจซึ่งกูกลับ
จริงเหรอ
ใช่
ไปไม่ได้มันก็จะดราม่าที่กูจะได้รับไหม
เจอผัวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ปีที่แล้ว
กูหมายถึงธันวา
โอเค10 เดือนแล้วยังไงคุยกันคุยโทรศัพท์นี่หรอ
อ๋อ แต่คุยทุกวัน
กูคิดถึงมากคุยทุกวัน
แล้วแบบนี้แล้ว
ตอนแรก
เดี๋ยวก่อน
คิวผิวเลยคิวผิวเลย
ขอโทษ
FaceTime ไหม FaceTime
ให้ทำลูกเขาทุกวันเลย
เสียงเล็ก
ทำบ่อยสิสัตว์เวลามีผัวเนี่ย
ไม่เคยกูโอ้ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อีนี่แอมเอนะอีดอก
ออกไม่อีนี่ตอนมันมีผัวมันไม่มีปัญหาเรื่องการมีคนอื่นเพราะมันเลือกมาจอย
เดี๋ยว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 
ทีซ้ำเหรอมันตายเฮ้ย
อ้าวใช่อ้าว กูว่ามึงไม่เคยพี่เพื่อนกูเคยอยู่คนเดียว
ฉันไม่ทำอะไรแบบนั้นแล้วอุ๊ย
ไม่ทำยังไงแบบนั้นแล้ว
สกปรก
ไม่ทำยังไงแบบนั้นแล้ว
แล้ว
ฮะ
เราเคยทำแบบไหน
ของกู200ซ้ำ
ตีของวงเหรอตีของวงเหรอ
three โอ้ยอีดอก
เดี๋ยว นี่มันเปิดแอร์อยู่ว่าแล้วทำไมมันร้อนจังเลยวะ
มึงเคยเห็นนรกไหมที่มันโดนดึงเยอะอะ อารมณ์ประมาณนั้น
ถึงเหรอถึงเหรอ
ถึงอะไรก็ไม่รู้มือเต็มไปหมด
เอาแล้วแบบนี้ถ้าไม่ได้เจอแฟนนานขนาดนี้แล้วแบบนี้แล้วเราทำยังไงกับเรื่องแบบความต้องการความอยาก
ความเงียบ อ๋อ
<laughs> ความนั้นแหละ
ถ้าเป็นพูดแบบ
เขาเรียกว่าเงียบขึ้นมามีอาการเงียบขึ้นมาก็สังเกตนะครับว่าแขนซ้ายกับแขนขวาแขนไม่ค่อย
ว่า
อ่า
เท่ากัน ซ้ายจะไม่ค่อยมีแรง
จริงเหรอเออ
ขวานี่จะแน่น
อีแขนทำอย่างนี้
เปล่าซ้ายไว้คลิกเมาส์
ถ้าออกกำลังกายไงที่
ออก
ไว้
มันแบบ
กำลังกายซ้อม
คลิกเมาส์
ที่มันเหวี่ยงเชือกอ่ะ
มวยเอาดีๆนะวนไปมึงกลับกันให้ได้นะ
เออ
กูนี่รอดนะบอกก่อน
กูไม่เกี่ยวนะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไม่เกี่ยวกูนะ
ไม่เอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าอายแล้วก็พูดเลยมันมีการช่วยตัวเองอะไรก็
บ้าทั่วไปทั่วไป
ช่วยไปกูก็ดูหนังซึ่งล่าสุดปิดไปแล้วกูร้องไห้คนแรกเลยแต่กูมีทางออก เพราะว่า
มันมีวิธี
กูไม่ได้มีเว็บเดียว
เดี๋ยวหลุด
แซ่บกว่าพอหับอีก
เฮ้ยจริงเหรอ
กูงง
แปลว่าเราชอบดูชายหญิง
ดูบ้างแล้วแต่อารมณ์เวลาเราดูอ่ะเราไม่ได้ดูเอานี้เราเอา
กูดูมีแต่ชายชายดอก
feeling
แล้วนี่เราชอบสเปคแบบไหน
อันนี้จะไปสายญี่ปุ่นโอ๊ยโรคจิตนะกูชอบมากกูไม่เคยเปิดดูก็ไปลองไปจิ้มดู
พวก
มึงดีมากเลยอ่ะจะเป็นจะตายบางทีมึงกูก็เอ้ามันจะตายไหมเนี่ยอีนี่ ตายค่ะ เนี่ย กูก็ลุ้นอีดอกตูดเลือดก็สูบฉีดอีดอกมันมากก็
แล้วอย่างเงี้ยเราเป็น LGBT ตั้งแต่เกิดเลยป่ะหรือมีจุดเทิร์น
เป็นตั้งแต่เกิดเป็นเลือดบริสุทธิ์ไม่เคยผ่านผู้หญิงมาก่อน
อย่างงี้
ไม่เคยจูบผู้หญิงเลยเหรอ
ไม่เลย
มีคนเคยพูดบอกว่ามันไม่มีหรอกคนที่เพิ่งมาเป็นตอนม.2 ม.3 เพราะเธออะไรเขาบอกว่าคนที่เป็นก็คือเป็นตั้งแต่เกิด
มันจะมี feel อย่างนี้เขาเรียกว่ารสนิยมทางเพศเวลาเรามีอะไรกับใครแล้วเรารู้สึก
มันถูกแบบ
happy ที่สุดถึง
อันนั้นคือความสุข
มึงจะรู้ใช่ไหมความสุขที่มันแบบ อุ้ย
เออ
เราสุขกับสิ่งไหนนั่นแหละ
มันมีแต่ถ้าคนที่เป็นอ่ะมันก็คือเกิดบอลแล้วก็เกิดมาแล้วก็เป็นเลย
ใช่มันมาเลยไม่มีหรอกว่าโตขึ้นมาเป็นนู่นนี่นั่นไม่มี
อ๋อ เนี่ยโดนเพื่อนแกล้งก็เลยเป็นโดนเล่นกับตุ๊กตาเยอะก็เลยเป็น
ไม่มี หนูไม่ได้โดนแกล้งหรือหนูเล่นกับทุกอย่าง
หนูชอบอยู่แล้ว
พระเจ้าสาบลูก
<laughs>
แล้วเมื่อไหร่มึงจะหยุดฝืนนะพีท
ไง
เอาไงมึงคนแรกไว้ล่ะ
คนแรกไว้ล่ะ
โอ้ยจำไว้นะครับจำไว้นะ
คนแรกเหรอกูขอมาดู
<laughs> จ่ายบัตรจ่าย 500ให้พ่อแม่รับได้ตั้งแต่แรกแล้วแกรนโอยังไง
กูขอเป็นแขก
เออเออ
ก็
แกรน
ใช่
ไม่นะครอบครัวก็มีบ้างทำไมไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงอะไรเชิดใส่
แบบ
ซึ่งน้ากูน่ะมาบอกกูทำไมไม่มีแฟนเป็นผู้หญิงกูแสบมากเลยนะ
งงอะไร
เคลียร์เรื่องผัวตัวเองมีเมียน้อยให้ได้ก่อนทำให้เห็นก่อนว่าชายหญิงมันสมบูรณ์แบบแล้วค่อยมาสอนกู
ซึ่งตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ตอนนี้มึงอายุเท่าไหร่
อุ้ยตอนนั้นกู17 18
โอ้ย
แซบอยู่เหมือนกันนะเราอ่ะ
ก็แซ่บเหมือนกันนะ
ใช่ความดันขึ้นเลยจ้ะมึงไม่ตายก็บุญแล้ว
<laughs> น้ำไป
พอเราอยู่ที่สวีเดนเราโตมาอย่างเงี้ยเริ่มมีความรักครั้งแรกเมื่อไหร่
อุ้ยเล่าไม่ได้พวกมึงอ่ะจะเอามาล้อกู
ไม่ล้อใครล้อ
มันเป็นเรื่องแซ่บมากกูแล้วกูไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
พูด
งั้นคนปัจจุบันเนี่ยเป็นคนที่เท่าไหร่ดีกว่า
นั่นคนที่3มันจะมีความรักแปลกๆกว่าหน้านั้นเหมือนรักแห่งสยามเลย กูพูดแค่นี้อันนี้จบไป
ที่โรงเรียน
ข้าม
เดี๋ยวก่อน
นี่เหรอ
เพราะอันนี้เซนซิทีฟมากสำหรับกู
ที่ตรง
พูดแล้วมันขึ้นพูดแล้วเป็นชาติอะไรชาติอะไร
ชาติหมา
<laughs> พ่อแม่แมวกู
ตอนนี้เราข้ามไป
โอเค
คนที่สองนี่เป็นตุรกี
อีดอก
เป็นผู้ชายที่ชอบมาแกล้งตลอดเรียกเราอย่างเงี้ยแล้วเปิดกางเกงในห้องเรียนเลยก็ชอบมาแย่มาล้อมาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อีต้น อันนี้คือในโรงเรียนป่ะ
อะไรแหย่นี่คือใช้อะไรแหย่
ในโรงเรียนตอนเรียน high school อยู่
มีดไหม อะไรของมึงเนี่ย
คำพูด
อ๋อเขาพูดแหย่
เวลาเรียนพละด้วยความที่เราค่อนข้างอายเราจะรอให้ทุกคนอาบน้ำเสร็จแล้วออกไปก่อนแล้วทุกครั้งอ่ะมันจะเหลือฉันกับมันแค่2คนพี่ไม่ได้ว่าพี่สวยนะคะแต่ผู้ชายเขาแบบทำให้เป็นกับดักเขามาหลอกอันนี้กูเล่ามันนาได้มันคือเรื่องจริง
ประจำอ่ะ แต่ทุกคนแก้ผ้าอาบน้ำหมด
ใช่เขาก็แก้กูจะเป็นคนนุ่งไปแล้วก็ไปเปิดข้างในแต่ที่เหลือมันจะทงทงแล้วมันก็ทงทงเดินเข้าไปแล้ว3
มันก็ทงไป
ปีอ่ะมันเรียกกูเอาผ้าเช็ดตัวไปให้ตลอดจนกระทั่งมันขอกูชวนไปดูหนัง
จริงเหรอ
แต่ว่าด้วยความที่มันเด็กมากมันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงว่าแบบชอบหรือว่าอะไรอ่ะมันเจอกันบ่อยมากแล้วโทรคุยกันทุกคืน
ตอนนั้นเรารู้ยังว่าเขาเริ่มจีบเรา
ไม่รู้
เราก็คิดว่าเพื่อนเพื่อนมาแกล้งเราตามปกติ
ใช่ ถามรู้สึกดีไหมรู้สึกดี
รู้สึกดี
ก็เขินๆชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วมันหาจังหวะที่มันอันนี้ไม่ได้หรอมั้งแล้วมันก็เลยแยกกันไปมึงเหมือนหนังเลยกูเดินเดินอยู่ไปหาเพื่อน
มึงจะบอกแล้วว่ามึงเจอ
เจอไอ้เหี้ยหลอกกว่าเมื่อก่อนอีกไปเล่นกล้ามมาแล้วตัวอย่างเงี้ยหายไปสัก2
นานยัง
ปีแล้วเดินมาแล้วเจอกัน
อย่างนี้เลยเหรอ
ยังสตันถ้ามีกล้องคือ360แล้วก็มองหน้ากันแล้วก็สิ่งที่ทำคืออะไรไหมแค่นี้แล้วก็ เดินไป
แล้วเขา
เอ้า
มีแฟนเป็นผู้ชายต่อ
ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้กูพยายามหา
ไม่รู้
Facebook มันอยู่
<laughs>
และ
กู
อยาก
ตอนนี้
หาไม่เจอ
ซ่อมเหรอ
นะครับ
อยากซ่อม
อยากซ่อมหน่อยยังไม่
ทำไมมึงรู้อ่ะ
รู้เลย
ไม่ได้ซ่อมแบบมาคุยกันนะ
เอา ตอนนั้นมันยังไม่ได้ไง
มาติวยังอยู่นะอะไร
ฟิก
เออ feel อยู่
เงี้ย นั่นคือรักครั้งแรกเลย
ของเราแสดงว่ารักของเรายังไม่ได้แบบไปถึงขั้นแบบมีอะไรกันขนาดนั้นเลยยังไม่ได้จูบยังไม่อะไรแต่ก็เป็นรักเป็นรักใสๆเนาะ
ยัง ใช่เอาจริงๆนะข้างในลึกๆแหละมันรู้กันแต่ด้วยเพศสภาพไม่ใช่ไง
อ่าพอยุคนั้น
มันก็
อืม
คนก็ยังไม่ยอมรับขนาดนี้
อ๋อ
ใช่มันก็
ป่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เลยจะได้เป็นแบบ best friend อะเข้าใจปะ
อ่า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 
แต่ทุกวันนี้ดีมากนะกูว่าพวก LGBT คนแบบทั้งโลกแม่งยอมรับกันเยอะขึ้นมากเลย plus
บางประเทศในบางประเทศ
เรามีความรู้สึกว่าอย่างนี้เว้ย
อย่าง
LGBT ที่คนยอมรับอะอย่างกูอย่างเงี้ยยังถือว่าแสดงอาการแบบนิดๆหน่อยๆแต่ออกไปข้างนอกแบบเอออย่างเงี้ยแต่มันกูก็เข้าใจนะว่ามันจะมีบางคนที่แบบ
อ่า เออใช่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 
ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยเราไม่ได้เข้าข้างใครนะทุกอย่างมัน50%เราเข้าใจว่าเราเป็นตัวของตัวเองได้แต่ว่าบางทีอ่ะคนที่เขายังไม่รู้เรื่องพวกเนี้ยและเขาไม่เคยเห็นมันมีแล้วเขาก็จะตกใจเขาแบบ
บางทีมัน culture shock
คือจริงๆนะเว้ยในมุมกูที่กูเห็นนะกูรู้สึกว่าแบบถ้าเกิด LGBT มันเรียกเรื่อง equality ฮะความเท่าเทียมกันนะแต่มันจะมีพวก
อืม
gay pride งานที่แบบแต่งเยอะๆถ้าทำไมเขาทำตัวให้มัน stand out ออกให้คนเห็นว่าเขาถูกแบ่งแยกอะจริงๆเขาควรจะแบบมันก็คือคนอะมันก็คือคนมันจะเพศไหนก็คือคนก็
ใช่ อันนี้กูก็เคยคิดนะ
ควรจะทำตัวให้มัน blend ตามปกติ
กูก็เคยคิดว่าทำตัวให้ normal สิทำตัวให้เพศเราแบบ normal
อืมก็ทำตัวตามปกติ อืม
แต่ในระหว่างที่เราเรียกร้องกันอยู่อะมันเรียกร้องออกมาทำเหมือนกับว่าเราอะเป็นอะไรที่พิเศษ
มันจะมีพวกแบบเป็นตัวแปลกเออเราเขาไม่ได้ต้องการอย่างนั้นไง
แต่จริงๆเราสามารถแบบ normal ได้อะไรอย่างเงี้ยกระเทยเป็นเพศที่แบบเหมือนถูกสร้างมาให้แบบมึงก็จะไหมมันเกิน500อะ
อืม มึงอ่ะมึงไม่ออกเหรอหมายถึงว่าแบบเออ
หมายถึงว่าอาการออกไหมถ้าเมาจริงๆก็จะเต้นเลื้อยแต่ถ้าไม่เมาก็รู้สึกว่าเป็นอย่างเงี้ยก็พอแล้วเพราะเหนื่อยทำอะไรเยอะเพราะเหนื่อย
แต่อันเนี้ยมันเพิ่งมาบอกพ่อแม่ตอนโตไง
พ่อแม่ดีใจไหม
มึงบอกพ่อแม่นั้นนะ
ดีใจไหมที่เป็นอะเหรอ
แล้วพ่อแม่เป็น
พ่อแม่กรี๊ดสิ
จีนมากจีน
เหรอ
ตอนนี้เขารับได้แล้วตอนนี้เมื่อวานเขายังพูดอยู่เลยว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะถ่ายห้าวเก้งใหม่
โอ้โห
แปลว่าดู
นี่อีดอกู
เขาด
ป้ากับม้าเห็นกูถ้าเขาดูเขาจะบอกเลยว่าโอ้ลูกเราดีมาก
เฮีย
เราโชคดีมากเราโชคดีมาก แล้วเราจะบอกโอ้ถ้าลูกเราเป็นแบบนี้เอาอะไรไม่ได้
คุย
ใช่ไหมล่ะมึง
ตะเกียบตะเกียบ
โอ้ ตะเกียบแทงเลยค่ะมึง
บ้าไม่จริง
พ่อแม่รู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหม
แม่รู้ในบ้านทุกคนรู้แล้วทุกคนไม่มีสิทธิ์มา complain อะไรทั้งนั้น
แต่ว่าเราออกตั้งแต่เด็กเลย
กูแหกหมด
เราเป็นตัวของตัวเองเลย
ใช่แล้วก็บอกตอนแก่ไปจะอยู่กับใครจะอยู่กับใครโอ้แม่คะ อย่าเพิ่งถามค่ะ ตอนแก่แม่จะอยู่กับใครคะแม่คิดก่อนค่ะ แก่ไปแม่จะอยู่กับใครคะแม่
ถ้าแม่ถามหนูอย่างเงี้ยเยอะ
อย่าเพิ่งมั่นใจค่ะทุกคนอย่าเพิ่งมั่นใจนะว่าตอนแก่ลูกหลานจะอยู่ด้วยค่ะ เราเป็นคนแก่ที่ตอนแก่เราต้องให้ลูกหลานไปใช้ชีวิตไม่ใช่ให้เขามานั่งแล้วก็แบบต้องดูแลฉันต้อง
ๆใช่ เข้ามาเดินดูเราไม่แต่คนยุคนั้นเขาจะมี
ใช่ใช่ใช่
mindset คล้ายๆอย่างนี้นะว่าแบบ
ก็มีก็เดี๋ยวกลัวอยู่คนเดียวเหงาอ่ะไม่เหงาค่ะเรามีมือถือเรามีเพื่อนฝูงเรามีเฟซบุ๊กโลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งห่วงค่ะว่าพวกเราจะอยู่ยังไง
เออ เออ เนาะ ไม่
ห่วงตัว
ของตัวเอง
ตัวเองก่อนนี่ทำงานเองตั้งแต่เด็กเลยฮะก็ทำเอง
คุณเองก่อนค่ะว่า ตอนเด็กฉันก็ขายผักฉันก็ได้เดือนหนึ่ง4,000สมัยนั้นก็20,000
คือไม่ขอเงินเลยตั้งแต่เด็ก
อยู่สวีเดนเนาะรัฐบาลเขามีเงินเดือนให้จ้ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็จะมีเงินเดือนแล้วก็
อ๋อ
manage อะไรของเราเองอะไร
เงินเดือนกับทุกคนเลยตั้งแต่จบปริญญาตรีต้องจบปริญญาตรีป่ะหรือไม่จำเป็น
ทุกคนเด็กทุกคน ไม่จนจบ high school จนถึงอายุ18
อยู่เมืองไทยมาก่อนป่ะ
เราอยู่ไทยก่อนเราถึงอยู่ถึงป .5 ใช่
เชียงรายเหรอใช่ป่ะ ก็อุ้มเมืองได้
กูได้กับเจ้า
เฮ้ยไม่ได้กัน
โอ้ย
สาวเหนือเวล100%จ้ะ
<laughs> ไอโยทำไมมึงงงมึงช็อกเหรอ
ไม่เก่งไงก็คือพูดได้ทุกอย่างเลยไงภาษาไทยก็ได้หมดสวีเดนก็คือเราก็ถือว่าได้
เออดิ
ได้
หมดใช่ไหม
ใช่
เออ
เป็นกระเทยต้องไฟไงเป็นกระเทยต้องไฟออกแล้ว
พูดเหนือได้อีก แล้วแบบนี้แล้วในอนาคตมองไว้ว่ายังไงอ่ะแล้วจะย้ายกลับไปอยู่สวีเดนไหมหรือว่าจะอยู่ไทยหรือว่าจะให้ผัวมาอยู่นี่ป่ะ
คบกันมานานยังอ่ะ
14 ปี
บ้าเจอที่ไหนอ่ะ
เจอกันตามผับตามบาร์เนี่ยแหละเปรี้ยวนักมันนะเมื่อก่อนนะโหอีดอก
มาหรอ
เป็นไงล่ะตอน
ไม่
เขา
นี้
พูดถึงผัวเนาะ
อายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่
ฮะ ตอนนี้นาง47แล้วมั้งผัวคนแรกอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะ
ผัวคนแรกคือ
กูไม่เคยมีคำว่าอกหัก
ที่เอากัน
เอาเหรอ
ผัวคนแรกแล้วก็แต่งงานยาวซึ่งกูเพิ่งมารู้ทีหลังว่าทำไมมันถึงแต่งงาน
เพราะอะไร
กูมาอยู่เมืองไทยกูเริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกูเริ่มทำงานอ่ะกูก็เริ่มมีเงินมีอะไร
มันจะมาก่อ
มันแต่งเลยคืออะไรคนรู้กันหมดทั้งประเทศว่ากูแต่งงานกูเพิ่งมารู้ทีหลังอ้าว game over เพราะว่า
เพื่อบล็อกเราไงบล็อกเราไง
บล็อกเลย มันอยู่นู่นทำอะไรก็ได้
อ๋อแปล ว่ามันห่วงเราเหมือนกันนะ
มันอยู่นู่นอ่ะมันยังซุกซนได้ของกูล่ะ
เออ
เหรอ
โอ้โหมึงบล็อกของมือถ้าเป็นวอลเลย์บอลอ่ะตีไม่ออกเลยบล็อกเซอร์เบียเลยมึงอย่างเงี้ยไปทางไหนล่ะ
บอกหกมือ
มันโควิดไง
ถ้ามันซุกซนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีใครรู้
ก็ไม่มีใครรู้กูนี่สิคะเดินไปอีเหี้ยรปภยังรู้เลยอ่ะจะกินใครล่ะ
เอาจริงๆนะยิ่งช่วงโควิดเนี่ยที่รู้จักหลายๆคู่เลยคือปรับเป็น open กันไปหมดเลยนะ
open สำหรับเราคือจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เราเข้าใจความซุกซนของคนแล้วคนเราทุกคนเว้ย
มีความเงียบ
สมมติหน้าตาดีอย่างเงี้ยคนมาจีบถามว่าพอเขามาจีบปุ๊บจำเป็นไหมฉันแต่งงานแล้วเธอออกไปเธอไม่ต้องคุยกับฉันไม่ยุ่งมันไม่ใช่
อ่า อ่าอ่า
จีบนี่มันจีบแล้วมันไม่ได้หมายความว่า
มันไม่ได้แบบต้องเอากันทุกคนเนี่ยเออไม่เออ
มันไม่ต้องมันไม่ได้หมายความมันต้องบางทีเรา flirt เสร็จแล้วก็กลับ
มันแค่ flirt
เหมือนบริหารเสน่ห์นิด
บ้านนอนใช
ก็หายไป
หน่อย
่แค่นั้นเอง
เราซื้อป่ะ
ไม่ผิดกฎหมาย
ขำว่าอะไร
โย มึงตัวดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โยซื้อหรอ
โห
เห็นบอกนางชอบฝรั่ง
อีโยมันไม่ชอบคนไทยไม่ไม่
มันไม่ชอบเอเชียมันชอบฝรั่ง
เป็นเอเชียได้แต่ต้องมี status คือนายแบบ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ตอนนี้หลังโควิดปุ๊บกูเปิดหมดแล้วเอเชียกูก็ได้หมดแล้วตอนนี้แต่ก็คือว่า
เพราะมึงไงโย
เงียบเงียบไปก่อน
อ๋อโอเคปวดหัวเลยต้องเป็นเพื่อนมึงวะเนี่ย
แต่แค่เหมือนกับว่าความคิดความอ่านเราขอแบบเหมือนกับว่าเป็นคนที่เปิดกว้างหน่อยเราต้องการคนที่แบบเฮ้ยมันแบบมันฟรีหน่อยมันคิดไปกว้างไกลมันมองไปไกล
เป็น Western mind นิดหน่อย
หน่อย นิดนึงใช่
ล้มตายแล้วเยอะมากไอ้เหี้ยกลางคืนมีผีเดินไปโดด
อีเดียว
กูว่าตอนมึง open ดีดีกว่าตอนที่มึงปิดตอนเป็นนักร้องเป็นเพื่อนกู
อ๋อตอนอุ้ยตอนก็ถึงได้บอกไงตอนเป็นนักร้องวัยช่วงวัยกำลังขบเพาะเลยไม่ได้แดกใครเลย
เสียดายไหม
ถือศีลกินเจไปเลยช่วงนั้น
อันนี้ก็มาแลกย้อนหลัง
มันแล้วย้อนหลังทุกนี้แม่งไป
มันดัง
House of Heals ทุกวัน
อ่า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 ก่อนหน้านี้ก็เจอเขานะ
ทุกวัน ก็ใช่ไงนี่ก็เจอไงแต่เนี่ย
กูต้องบอกเลยนะว่ากูขอขอบคุณ
กูเห็นไปทุกวัน
Ten Fight Ten มากที่ให้กูหลุดพ้นมาจากตรงนั้นได้ มึง สุมหัวกันอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนอะช่วงแรกๆร้านเนี่ย
ไปทุกวัน
ร้านอีเนี่ยเหมือนมีเวทมนต์แต่ต้องบอกนะกูต่อยมวยเสร็จเจอกูได้ที่นู่นนะคะ กลับไปสิงต่อ
อ่ะให้แม่พูดถึงเรื่องบูลลี่
บูลลี่
บูลลี่ตั้งแต่เด็กเคยเจอไหม
โอ้ยเจอบ่อยเจอมาทั้งชีวิตจนตอนนี้ก็ไม่หยุด
เราเริ่มชินไหมกับคำที่บอกว่าอีตุ๊ดอีกระเทยอีตุ๊ด
เราไม่ได้ชินนะแต่เราจะใช้ชีวิตอย่างนี้อันนี้ฟังไว้นะคนที่ถูกบูลลี่ดีๆนะอีพวกบูลลี่เนี่ย เขาอะเปลี่ยนตัวเองไม่ได้หรอก
อืม
วันหนึ่งเรามีเงินมีทองอะไรต่างๆเขาก็บูลลี่เราอยู่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถแสดงให้เขาเห็นน่ะง่ายๆเลยก็คือ
อืม
dead air dead air อันนี้น่ากลัวที่สุดเหมือนเดินเข้ามาหากูแล้วแบบตัวจริงไม่เห็นดำเลยนี่คะเมื่อก่อนอาจจะแบบว่าอ๋อค่ะแบบ
เชี่ย มัน racist ด้วยนะเว้ย
ค่ะแบบพูดให้มันโจ๊กแต่ตอนนี้อย่างนี้เลยปึ้ง
และ
ต้องการอะไรเข้าใจป่ะเนี้ยแค่ dead air ตรงเนี้ยไม่มีคำตอบเชื่อไหมแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้สึกเองว่าอุ้ย
มึงต้องการอะไร อุ้ย อุ้ยแรงแรงแรงไปหน่อย
เพราะว่าคนพวกนี้อย่างมากก็คือพูดไม่คิด
พูดไปเรื่อยๆอ่ะ
พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วอย่าลืมนะเราอยู่ในสังคมที่วงเล็บมีคำว่าหยอกหยอก
อ่า
ไอ้เหี้ยตัวเตี้ยว่ะหยอกหยอกนะเนี่ยส่วนมากกูก็ชอบตอบคืนแหละ
อ่าอ่า อ่า
พ่อแม่มึงตายสิหยอกหยอกนะอย่างเงี้ย ชอบเอาใช้คำว่าพอหยอก
พ่อมึงตายอุ้ยโทษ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 
พอหยอกหยอกเสร็จแล้วไม่มีอะไรจริงๆมันไม่ได้เพราะฉะนั้นแค่ว่าอะไรเนี่ยการที่เป็น dead air ดีที่สุด
คือเราไม่ต้องไปด่าเขากลับก็ได้
ไม่ต้องด่าไม่ต้องอะไรสีหน้านิ่งๆไม่ต้องโกรธไม่อะไรแค่นิ่งเดี๋ยวเขาจะได้คำตอบทุกอย่างเองว่า
เขาทำอะไรอยู่ใช่
อุ้ย
ที่สวีเดนมีคนบูลลี่ไหมเพราะถือว่าไม่แปลกป่ะ
โอ้โห เชื้อชาติเลยอันนี้กูพูดเลยนะถ้ากูพูด Swedish ไม่ได้ดีจนถึงทุกวันเนี่ยกูก็จะเป็นคนหนึ่งที่ถูกมองว่าแบบ
มึงก็คือคนนอกมึงก็คนนอก
เอาเหรอ
ก็ประมาณนั้นมันก็จะมีพวกที่แบบ เพราะ
ไอ้เหี้ยแต่มันก็ไม่ได้พูดง่ายปะวะ
กูเรียนมาไงเพราะฉะนั้นกูถึงมีหน้าที่กูโดนบูลลี่กูโดนทุกอย่างมาตั้งแต่เด็กอันนี้ฟังไว้ให้ดีนะทุกคนต้องรู้หน้าที่ของตัวเอง
อืม
ว่าเราจะเติบโตไปเราต้องการทำอะไรอย่าเพิ่งเอาความที่แบบว่าถูกบูลลี่นู่นมาเป็นโฟกัสคืออย่าไปเสียเวลากับพวกนี้
อืม
อย่าไปเสียเวลาเอาเวลาไปอ่านหนังสือเรียนตัวเองอยากทำอะไรทำไปหา way ของตัวเอ่
ใช
งเพราะว่าคนที่บูลลี่มันไม่มีวันหยุดแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคำว่าบูลลี่เนี่ยถ้าเรามองเข้าลึกไปอีกเนี่ยเฮ้ยเนี่ยอยู่ด้วยกันเองทำไมมาบูลลี่กันคุณฟังนะฮะคำพูดอย่างเช่นแขพูดกับพีกับโยชิว่าอี
อืมอืม
อ่า อ่ะ
เขาเข้าใจความหมายเพราะว่าเราเคยคุยกัน
ความตั้งใจข้างใน
เรารู้กันคำใช่มันรู้ความตั้งใจว่าอีแขหมายความว่าอะไร
intention เอ่อ intention ข้างใน
ใช่แต่ถ้าสมมติพระเดินมาแล้วแขแบบอี แล้วพระก็ไม่รู้จักอีแขมึงเข้าใจปะคนนอกก็ได้ยินคืออันนั้นน่ะคือแบบมึงไปทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้อะไรอย่าง
<laughs> อย่างนั้น อย่างนั้นอ่ะมึงบูลลี่ เอออยู่ดี
อันนั้นไม่
เงี้ย
มึงจะไปทำเขา
ได้อืม
เพราะฉะนั้นการพูดเนี่ยมันเป็นศาสตร์สำคัญคนที่จะฟังเราเข้าใจเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะส่วนมากต้องเป็นคนที่ค่อนข้างสนิทกันถึงจะรู้ว่าเฮ้ยว่าอีแขเนี่ยความจริงมีนิ่งของมันน่ะมันหมายความว่าอะไรแล้วมันสื่อออกไปอันนี้เขาจะเข้าใจ
ซึ่ง กูก็เลยรู้สึกว่าโลกทุกวันนี้มันถูกว่าเป็นโลกของการบูลลี่ได้ง่ายเพราะมันใช้ตัวหนังสือพิมพ์มันไม่มีอารมณ์บอกไงว่าแบบอันเนี้ย
ใช่
อืม
กูหยอกหยอกมึงนะกูเล่นนะทุกอย่างกลายเป็นอย่างซีเรียสหมดเลย
เหมือนเพื่อนกู
อ๋อ
มันพิมพ์อ่ะ
บางคนมากัดเนี่ยโหตัวดำจังนะน้อง
มันไม่มีอารมณ์ของเสียงไง
อีแขกูอ่านกูขำเพราะกูรู้จักแต่ถ้าเป็นคนอื่นความคิดแรกเลยกูจะมาคือเขาต้องการอะไรมาหยอกกันแบบนี้กูก็ไม่ได้สนิทกับเขาคือ
คนอื่น มันก็
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่าคนส่วนใหญ่ก็อาจจะมองว่าเอ้ยเรามาสาย comedy เรามาสายแบบตลกคิดว่าการที่พูดอย่างเงี้ย
ชอบคิดว่าเราตลก
ไม่เป็นไรหรอกพูดอย่างเงี้ยตลก
ที่พี่โอ๊ตอะโดนบ่อยมากที่เดินเข้ามาแล้วเฮ้ยเฮ้ยโหมึงโหยเฮียเล่นตลกชุบไอ้เฮียพี่โอ๊ตแบบ เรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าคือคิดว่ามึงเสพงานกูเยอะ
ใช่
จนคิดว่าเราสนิทกับมึงแล้วอย่างเงี้ยเปล่าเชี่ยพอมาเจอหน้าแล้วแบบมันไม่เหมือนกัน
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่เหมือนกัน
กลับไปที่เรื่องกาลเทศะว่าถ้าไม่ได้รู้จักกันคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกมันควรจะพูดกันประมาณไหน
กาลเทศะ มารยาทที่บอกทุกคนนะคะถ้าไม่มีอะไรจะพูดไม่ต้องพูด
ไม่มีใครว่าอะไร
อยู่เงียบๆถ้านึกคำอื่นไม่ได้อ้วนขึ้นหรือเปล่าไปทำอะไรมาไม่ต้องพูดอยู่เงียบๆไปทะเลมาใช่ไหมช่วงนี้เห็นไปทะเลทะเลสวยจังเลย
จบแล้วคุยต่อกันได้แล้ว
ที่เหลือเดี๋ยวกูต่อให้
โฟลว์แล้ว
เออจริงๆให้พวกความเป็น
แค่นั้นแหละ
positive energy ออกไปอ่ะจะดีที่สุด
มัน
มึงต่อยมวยอยู่เหมือนกันกูว่าไหนๆก่อนไปให้แขแบบต่อยกับมึงหน่อยนะ
อ๋อลอง
อันนี้แบบไม่อ่อนข้อเลยนะ
ได้
แบบจัดเต็มเลยนะ
ก็เอาลองดู
ได้อยู่ ทำไมถึงรับ
คนดูอยากดู
จริงเหรอ
มันมีคลิปเราไปเตะต้นกล้วยพี่บัวขาวเลยคนดูอยากเห็นอันนี้เลย
สั่นหน้านิดนึงสั่นหน้านิดนึง2 1 2 3เริ่ม
แล้วเราก็มาถามตัวเองว่า
สนองนิดแม่งหน่อย
แบบคนดูอยากดูขนาดนี้อ่ะหน้าที่เราอ่ะมึง entertain อ่ะเดี๋ยวแขทำให้ดูแล้วกัน
ก็ต้องสนอง
หนึ่งสอง ไม่แม่นเลย
ยับ ยับ
แยบ
ยับหนึ่งสอง
แยบ
หนึ่งสองสาม
เนี่ยเหรอคือโฟมที่เขาเอาไว้ล่อ
ใช่มันต้องตีมันจะตีแม่นเว้ย
ไหนไหน
เวลากูถือสองอันก็คือหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ถ้าเงี้ยหนึ่ง
มันจะแพ่งเลง
หนึ่งมึงต้องตีมันแม่น
ทำไมกูต่อยแล้วล่ะ
ใช่เดี๋ยวกูจะทำอะไรให้ดู
หนึ่งหนึ่งสอง
เออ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 
อุ๊นี่เห็นไหม้
นี่โอ ย
มันจะมีวิธีของมันเนี่ยเขาถูกฝึกเห็นไหมเฮ้ยหลบ
โอเค โอเค กูดึงเองกูหลบเอง
สวนใช่ มึงจะเหี้ยอะไรเนี่ยโอ๊ย
กูไม่เคยถูกสอนที่เป็นคนล่อเวลาคนล่อมันยากเว้ยเวลา
แยบ
ยับ
แยบ
ยับ
อ่ะอีเหี้ยแยบไม่โดนแยบ
ยับ ไอ้สัตว์เอาที่เราทำอะไร
ไหนลอง
แทง เห็นปะ
เออ
แทงก็หลบ
ไปเอาไอ้แทง
เออแทงให้โดนแทงให้โดนด้วย
มึงเคยโดนแทงยัง
นี่อันแค่นี้นางโดนมาแล้ว พอดีเลย
วันนี้ขอบคุณรัศมีแขนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาก thank you thank you
มีงานอะไรบ้าง
ฝากรายการด้วยโตกับตุ๊ดแล้วก็ช่องวิถีคิงคองด้วยแล้ว
โตกับตัวทำเองช่อง YouTube
กะหลานใช่เข้าไปดูได้ใครอยากดูแขกับปกป้องก็เข้าไปดูในชนีอินดี้กับพี่หอมแต่ถ้าอยากดูขออีแขเองก็เข้าไปในช่องวิถีคิงคอง
อันนี้คือของพี่หอมกับเราทำ
ขอพี่หอมคนเดียว
อ๋อแต่เราไปทำรายการให้เขา
ใช่รายการตัวการ์ตูนแต่ถ้าอยากดูของแขเองก็ช่องวิถีคิงคอง
โต วิถีของ
รัศมีแขวิถีคิงคองมีคอนเทนต์เรื่อยๆแหละทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยบ้าๆบอๆ
โอเคดี
แขมีบวยด้วยนี่
ฝากด้วยทั้งสองอันทั้งสองอันจะขายป่ะ
ขายได้แล้วก็เลยไม่ได้ค่อยโฆษณาอะไรก็อยู่ได้ก็
เออ
คือมันลอยมันติดลมบนไปแล้วไง
แม่ง ขายดีเลยอ่ะใช่ป่ะ
ขายได้อะก็ต้องมาพูดย้ำๆทำไมก็คนก็ซื้อกินกันอยู่แล้ว
ที่อยากกินอ่ะกูอยากรู้มันจะขนาดไหนวะไอ้สัตว์
ขนาดไทยดีไซเนอร์ต้องสั่งมากิน
จริงเหรอมึงใส่ผงชูรสเหรอ
อืม
ฮะ รสนี่อะไรของกูเน้นสารกันบูด
อ่ะฝากนะครับบ๊ายบายเจอกัน
เจอกันครับ
โอเคครับบ๊ายบาย ทุกวันอุ้ย
เฮ้ยอย่าทำหน้าโกรธกู
อุ้ยกูเกือบหลุดตอนแรกคุยกับโยชิดีว่าพอมาปุ๊บเอาจริงๆนะเมื่อกี้หลุดนะ เฮียอะไร กูเลยได้เป็นโน
อืม
เล่นเป็นปะ
ไม่เป็น
มิจฉาชีพเหรอ
เอาไว้แบบเวลาใครมาบ้านอ่ะเย็ดโดมีเปียโนว่ะอีแขมันแบบเฮ้ยอะไรใครเล่นเปียโนอ่ะอยากรู้ จริงเหรอ
กูเรียนเป็นโน
คนแบบมึงเนี่ยนะ
กูจบเอกเป็นโน
เล่นให้แขฟังหน่อยได้ไหมล่ะ
อีเหี้ย อ่ะมึงเล่นแล้วกูจะเลิกดูถูกมึง
บูลลี่กูเหรอ
อีเหี้ยมันเล่นเปียโน
แต่นิดหน่อยนิดหน่อย
อ่ะพอคุณพีทเขาเนี่ยสุดยอดมากนะ
อ๋อเป็นคุณแล้วเหรอ
เป็นคุณแล้ว
คุณแล้วเหรอ
ฉันติดตามผลงานเข้ามาฉันแบบแรกๆเข้ามาคืออะไรอีสัตว์
เขาเป็นศิลปินนะ
โอ้ยดี
ไปนั่งนู่นสิซัด
ผลงานที่ผ่านมาของคุณพิชคืออะไรบ้าง
คือ
MasterChef
เอาจริงๆกูเป็นคนทำกับข้าวเป็นนะโดยเฉพาะอาหารไทยกูเก่งมากโอมัสมั่นกูนี่ที่หนึ่งเลย
จริงเหรอ
แต่อีพิชอะอะไรที่หนึ่งรู้ไหม
อะไร
กะหรี่
โห
กะหรี่
ถ้าพูดเรื่องกะหรี่เนี่ย
กะหรี่คือตีกะหรี่หรือว่าแกงกะหรี่มึงก็ไม่เบาเยียวชีเดี๋ยวก่อน
อีโยนี่หนักเลย
อย่าให้เล่า
เดี๋ยว